อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วจัดงานถวายราชสดุดีสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี นายวิสุทธิ์ประกอบความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในพิธีรำลึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีพร้อมกับชาวจันทบุรีและข้าราชการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้ว เนื่องด้วยวันที่ 31 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันเสด็จที่วงคตของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีหรือพระนางเรือล่มตำนานโศกนาฏกรรมครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าวัดกู้ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีในยุคแผ่นดินพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 วันที่เสด็จทิวงคตเพราะเรือล่มคือวันที่ 31 มกราคม ปีพ.ศ. 2423 ขณะกำลังเสด็จมายังพระราชวังบางปะอินพระองค์ก็ทรงพระครรภ์ได้ 5 เดือนด้วยเหตุสลดในวันนั้นเล่ากันว่าสาเหตุที่ทำให้เรือของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทาล่มเนื่องเพราะเรือลากจูงเร่งความเร็วและแล่นแซงขบวนจึงเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นมาทำให้ส่งสิ้นพระชนม์ไปพร้อมๆกับพระพี่เลี้ยงรวมทั้งหมด 4 ศพที่จมอยู่ภายใต้ท้องเรือโดยที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเพราะว่ามีเรื่องของกฎมนเทียนบานว่าห้ามผู้ใดแตะต้องพระวรกายพระมเหสีมิเช่นนั้นก็จะต้องมีโทษสำหรับอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วถือเป็นสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีโปรดเสด็จเยือน แล้วหลังจากที่สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทาเสด็จที่วงคตในหลวงรัชกาลที่ 5 ก็ทรงโปรดให้สร้างเป็นอนุสาวรีย์ที่ระลึก 3 แห่งที่พระราชวังบางปะอินสวนสรานรมและอีกหนึ่งแห่งก็คือที่น้ำตกพลิ้วจังหวัดจันทบุรีแห่งนี้นะครับ จากนั้นในปีพ.ศ. 2424 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างอนุสาวรีย์ลักษณะเป็นรูปทรงพีระมิด ชื่อว่าสุนันทานุสาวรีย์โดยมีการอัญเชิญพระอังคารส่วนหนึ่งของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีบรรจุเข้าไว้ที่นี่ถือเป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์ให้ชาวจังหวัดจันทบุรีได้เห็นถึงความสำคัญว่าอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วแห่งนี้เป็นแหล่งประวัติศาสตร์สำคัญเป็นสายรักของทั้ง3รัชกาลที่เคยเสด็จมาที่ธารพลิ้วแห่งนี้หลายครั้งหลายคราเลยทีเดียวนะครับ